สวัสดีครับผมนี่เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีอ่ากีตาร์โปร่งนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นกีตาร์โปร่งธรรมดานะครับ ผมขนาด สามสิบแปด นิ้วนะครับ ผมนี่เลยนะครับ ผมนะก็อ่าจะเป็นของยี่ห้อ OVERSPEED นะครับผมนี่เลยนะครับอ่าสามสิบแปด นิ้วนะครับผมอ่าก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับ ผมนะวัสดุนะครับก็จะเป็นอ่าทำจากไม้ basswood นะครับผม อ่านี่เลยนะครับผมจะเป็นสีดำเงาทรงคอเว้าแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ หรือคนที่เพิ่งเริ่มต้นหัดเล่นนะครับผมนะอ่าสามารถซื้อไปให้ลูกๆหลานๆเล่นได้นะครับ ผมนี่เลยนะครับ ผมเสียงก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมนี่เลยงานลูกบิดนะครับ ลูกบิดเป็นแผงวินเทจสองแถวแบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ ผมอ่าปกติตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ทางร้านเราจัดโปรโมชั่นไปเลยนะครับ ผมก็จะลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ผมนะย้ำนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะผมนะก็สินค้าก็มีไม่เยอะนะครับ ผมนะก็ลูกค้าท่านไหนสนใจก็อ่ารีบหน่อยนะครับ ผมนี่เลยนะครับ ราคานี้ก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ ผมอ่ามาลองดีดเสียงให้ฟังกันนิดนึงนะครับ อ่านี่เลยนะครับ ผมนะเสียงประมาณนี้เลยนะครับอ่าลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจนะครับผมนะก็สามารถติดต่อ inbox มาได้นะครับ หรือจะเดินทางมาดูสินค้าที่ร้านเราก็เชิญได้เลยนะครับ